โครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยความร่วมมือระหว่าง สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ จัดทำโครงการขึ้นเพื่อ ช่วยให้การจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการ MSME ด้านการเกษตร และผู้ให้บริการทางธุรกิจในการพัฒนาธุรกิจของ MSME ด้านการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ต้องการให้บริษัททำอะไรมั่งแก้ปัญหาตรงไหน อันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์ของวันนี้ค่ะ
เป็นวันแรกที่เราได้พบกันก็ใครมีความคิดมีแนวคิดยังไงก็อยากให้ช่วยแชร์กันนะครับ ถ้าพูดไปกับยอดบุญพลาเนาะจังได้มีบุญจะไม่ได้พ่อๆกันเนาะครับ
มีบุญจั่งได้มาพ้อกัน รู้จักกัน
ทั้งเมื่อทั้งมวลน่ะคือซอยไทเฮาเนี่ยแหละครับที่ไหนให้ได้ขายของให้ได้ราคาของน่ะเฮามีของดีอยู่แล้วทำไงเราจะได้ขายดียิ่งยิ่งขึ้นไปหรือ
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู ได้มีมติในการคัดเลือกกลุ่ม เมลอนทรีฟาร์ม เกษตรอินทรีย์ ตำบลนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความพร้อมในการต่อยอดการพัฒนาธุรกิจ ขั้นตอนและแนวทางการดำเนินงาน หนึ่ง ประชาสัมพันธ์และรับสมัครคัดเลือกเกษตรกร สอง สำรวจความต้องการของกลุ่มเกษตรกร สาม จับคู่จัดหาผู้ให้บริการ ซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชนที่ให้บริการทางธุรกิจเพื่อพัฒนาธุรกิจให้สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาธุรกิจของผู้เข้าร่วมโครงการ สี่ บูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจของเกษตรกร ห้า การตรวจสอบการติดตามและการรายงานผลของโครงการ
เท่าที่ถามคุณออนนะครับ เมื่อปัญหาความต้องการของกลุ่ม ความต้องการแก้ไขแล้วนะครับ เมื่อเกิดปัญหานะครับเดี๋ยวถามคุณออนว่าเมื่อเกิดปัญหาเบื้องต้นเนี่ย กลุ่มเราเนี่ยมีวิธีการดำเนินงานอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ อ่าการ อ่าแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะในกลุ่มนะคะเราก็ นำวัสดุอุปกรณ์นะคะที่มีในชุมชนหรือในสวนของเรานะคะเอานำมาใช้ก่อนนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็น อ่าตัว ที่เราคิดว่าเราเอามาใช้ได้นะคะเพื่อลดต้นทุนและอ่าใช้ไปก่อนนะคะในช่วงที่เรายังขาดนะคะ
ถ้าเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องพัฒนารูปแบบก็สินค้าเราก็จะมีอ่ามูลค่าสูงขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับคุณออย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับครับ
ค่ะ เพราะว่า อ่า สินค้าของเราเนี่ย คือมาตรฐานน่ะ เราคิดว่าเรา เราเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเรายังขาด ขาดในเรื่องของสิ่ง สิ่งที่ออยพูดไปนี่แหละค่ะว่า เอ่อ ถ้าเราได้ อ่า การ การผลิตนะคะ อ่า วัสดุอุปกรณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ อ่า การทำสติกเกอร์ การทำ อ่า ที่มาที่ไปของแบรนด์ แล้วก็ อ่า ตัวบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่มีความดึงดูดนะคะ คิดว่าการเพิ่มมูลค่าสินค้าตรงนี้ คิดว่าน่าจะไปได้ไกลค่ะ
ครับกลุ่มเลมอนทีฟาร์มเรานี่มีสมาชิกที่ใจสู้เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับครับครับก็ก็ขอให้กำลังใจนะครับในการที่พัฒนาต่อยอดต่อไป
ค่ะ
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการพัฒนาระบบให้เอกชนเป็นหน่วยงานในการส่งเสริม MSME ด้วยความร่วมมือจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนในการพัฒนาให้ผู้ประกอบการ MSME ด้านการเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ได้รับการช่วยเหลือการพัฒนาในด้านการดำเนินธุรกิจและพัฒนาคุณภาพสินค้าต่อไป